สวัสดีค่ะ กินจัง Channel นะคะ วันนี้พี่สาวมาซื้อกระเป๋า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานจอดรถของ
ใส่แมส
ลานจอดรถของอะไร
สยามค่ะสยามพารากอน
สยามพารากอน เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายวะนะ แต่เราก็ถ่ายถ่ายไปขำๆ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคน
คนเยอะเหมือนกันนะ
แต่ดูจากจากที่จอดรถ เยอะ นี่ไงชั้นหนึ่งเห็นแล้ว
นี่ขนาดยุคโควิดนะ รถยังเต็มเลยอะดูดิ
ปกติถ้ามาแท็กซี่ก็จอดเขาจะมาส่งตรงทางเข้า หาหาทางเข้าก่อน
เออ พอรถมาเองมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย ดูหน้าคนละซี่เลย
เออตั้งแต่เช้ายังไม่เติมแป้ง
เพิ่งได้เติมแป้งฝุ่น
ก็เลยสภาพมันเติมแบบนี้นี่แน่เลย
แน่เจอแล้วเจอแล้วเจอ
ชื่อ หรือว่ามันมีลิฟต์อ่ะ
อ๋อ อืม
ใช่อย่างแล้ว แล้วก็
เกม เอาหน้าไปจับ เขาให้อนุญาต ถ้าไม่ใส่หน้ากากเขาจะเขาจะไม่ให้เข้า
อ๋อ บางคนก็ไม่ได้ใส่เนาะแปลว่าเขาก็ไม่ได้บังคับเท่าไหร่
อืม เขาบังคับตอนเช้าไง
คนก็ไม่น้อยเนาะ ไม่
เมื่อกี้มีตำรวจเต็มเลยอะ ใครมาอยากรู้อะ
แต่ไม่ใช่พระเทพ
เออ
พระเทพแกไม่
เออ ต้องมีตำรวจ
ไม่ได้น้อยมากแต่คนก็ไม่ได้ว่าไม่มีเนาะ เห็นกุชชี่เห็นอะไรนั่นน่ะมิวมิว เดาอยู่ข้างหน้า อะไรนะหา เอ็ม ซี เอ็ม ด้วยใช่ป่ะ
อ่า
น่าจะเป็นทางนี้แหละเนี่ย ดีออ
ระวัง
ไม่รู้เดินผ่านใครน้ำหอมหอมมาก
อ๋อ โอ้เห็นแล้วเนอะ
ปาด้า
วันนั้นเราเข้าทางนั้นเนี่ย
ใช่
นั่นน่ะเห็นลุยละ
แอนเอส พาด้า
แต่เดี๋ยวเราต้องหยุดถ่ายข้างหน้าเราเขาไม่ให้ถ่ายชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม
เอ่ออาจจะให้ถ่ายแค่ภาพนิ่งบ้างไม่แน่ใจ
อ่า อ๋อเขาต้องมีเขาต้องต่อแถวนะตัวเอง
ก็ไหนบอกว่าโควิดแล้วไม่มีคนเข้า
เออ
อะไร
นั่นต้องต่อแถวอยู่นั้น
ไม่ ต้องลงนี่เรามาซื้อ
ต้องต่อแถวเหรอ ต้องต่อแถวอะ
ไม่ยาวไม่ไม่ยาวเท่าไหร่
เหรอ คนเยอะเหมือนกันน่ะ อืม
ต้องเข้าแถว
ต้อง โอเคเดี๋ยวถ้าได้ถ่ายภาพได้ก็จะถ่ายเนาะ
ถ้าถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันข้างนอก
โอเค ได้มาแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาบีบี แต่ตอนนี้ถ้าใครมาซื้อช่วงนี้จะได้ถุงลายนี้นะคะ
ก่อนปีใหม่
ใช่เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่สวัสดีปีใหม่ข้างในมีการ์ดปีใหม่อยู่ใบหนึ่งแล้วก็พอหลังจากปีใหม่ไปแล้วจะได้ถุงสีส้มเหมือนเดิม
<laughs> อันนี้มานั่งแวะพักนะคะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินตอนนี้ม็อบม็อบมาแล้วค่ะมาที่อะไรนะ
เห็นว่าที่ปิดที่สยาม
ม็อบปิดหน้าสยามแล้วก็อยู่สยามพอดี
แต่ตอนนี้อยู่สยามกันอยู่
เดี๋ยวเราจะออกได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรกัน
แต่คนก็เดินปกตินะ
ใช่หมายถึงปิดถนนไม่แม่เขาปิดถนน
ปิดถนนเราก็ไปเส้นอื่นได้เนาะ อืม
เราตั้งใจจะไปอนุสาวรีย์
ใช่ที่พักเราใกล้อนุสาวรีย์ไง เออ มาถึงที่พักแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วผ่านงบมาได้อย่างสบายมากเพราะว่าเพราะว่า
<laughs> ไม่ไม่ติดม็อบเลยไม่ติดม็อบเลย
ไม่ใช่คืออย่างนี้ เมย์ให้ไปอีกทางหนึ่งแต่ทีเนี้ยเผอิญว่ายามบอกว่าทางนั้นไปไม่ได้กลายเพราะมาใกล้
เออมาใกล้กว่าเดิม
ใกล้ใกล้จากที่เดิมอีก โชคดีในความโชคเขาเรียกว่าในความไม่โชคร้ายมีความโชคดีอยู่แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไป
ไปอนุสาวรีย์ไปหาอะไรกิน
อนุสาวรีย์ ไปไปซื้อเสื้อผ้าด้วย
อ่า นี่เรามาอยู่โรงแรมวิกตอรี่ที่เดิมเลย มันมันลดราคาด้วยนะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเอ้ยแต่ก็มีมีคนมาเนาะ
ใครรถ
ยังมีคนมาเนาะ <laughs>
ก็คงจะเป็นลูกค้าเหมือนกันแหละเพราะโรงแรมนี้ไม่น่าจะมีใครหาเจอ
ลดราคาแล้วว่าจ้าพันซ่องแล้วผัดเลือแปดร้อย
โอ้โหไม่มีคนเยอะ
ลดตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะ
ไปตอนนี้ใครมานี่มันเห็นใจเพื่อน
<laughs> มามาจนจะรู้จักเอ้ยรู้จักกับน้องที่ว่าอะไร พี อาร์
เราเป็นสายแบบว่าเตรียมพร้อม
เออ
ฟ้าหลัวมาก มีร่มด้วย
ไงแม่ทางไกลแม่เดินทางนี้
อ่ะออกกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนออกมาจาก
ระวังรถนะตัว
ออกตอนออกมาจากสยามพารากอน ลมแรงมาก
เออ
แบบลมแรงมากตกใจแต่พอมาตรงเนี้ย
ผัดวิววิวเลยนะผัดแบบ
โอ้ยพัดต้นไม้นี่แบบ
มืดเลย
อืม
ไม่รู้ฝนตกตรงนั้นเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไป ไปที่ร้านกันเลยเนาะ ช่วงนี้เดินอีกสักพักหนึ่ง
ร้านอะไร อ๋ออ๋อใช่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 
ก็ร้านร้านของกินไงเราจะไปหาของกิน
หาเสื้อผ้าหาของกินนะที่อนุสาวรีย์ค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ร้าน มาแล้ว
มาถึงแล้วอนุสาวรีย์ว่าชน
เอ ออนุสาวรีย์ ไม่ใช่ยุวชนนะจ๊ะอนุสาวรีย์
โอ้ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อนุสาวรีย์ยุวชนนั่นหน้าบ้าน
บ้านเอง แต่แต่
เส้น
เท่เท่เนาะบ้านบ้านเรามีอนุสาวรีย์เป็นของตัวเอง
เออสงครามโลกที่สองดู
อะไรนะ
เออสงครามโลกที่สองไง
อ่าใช่
จากพันพันโททวินนิยมเสนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่ยิดพี่ใหญ่ยิด
อะไรนะ
ใหญ่ยิด
ควายเนาะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
ควายเนาะควาย
เออ เตียงอ๋อทูใช่ไหมเขาจะอ๋อไม่ทูเลย
ไม่เป็นไร คนอยู่ในนี้ รองเท้าเยอะแยะเลย
อ๋อ
แต่เราไปดูเสื้อผ้าข้างล่าง
เดี๋ยวเราเดินเราเดินช็อปกันสักพักแล้วก็เราเดินช็อปแล้วก็เดี๋ยวไปกินอะไรนะจิ้มจุ่ม
รองเท้าไม่รองแต่รองเท้าเยอะมาก จิ้มจุ่ม
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่จิ้มจุ่มนะจ๊ะ
อ๋อ
ในที่สุดเราก็ได้มากินจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มรางน้ำจิ้มจุ่มรางน้ำ
นี่เหรอชื่อหัว
อ่าขึ้นขึ้นถือ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่านี่
ไม่เคย ไม่เคยกินครั้งแรก
เออ
แต่เวลาหันหันช้าๆหันเร็วไม่ได้
<laughs>
มาแหวว
อ๋อได้ขนมจีนมา
อันนี้คืออะไรน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้ม กินขนมจีนไปก่อน นี่ผักรวม เออลืมไปอะผักรวม
แตงกวา
อันนี้ไม่กินกินปะ
ก็บอกแล้วไงเมื่อกี้มันจะถามว่ามีผักอะไรบ้างได้แบ่งเปลี่ยนผักไง ผักอะไรว่าผักใบอะไรว่าใบอะไรโหระพาเปลี่ยนเอาแต่ผักขาวๆก็ได้บอกเขา
<laughs> อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ทิ้งไปเลย
ทิ้งทำไมล่ะไปแลกมาสิเออ
เอาเปลี่ยนใช่ไหม อ่า แลกได้เนาะ
คนกินคนชอบก็มีนะ
โอเค เดี๋ยว รอส้มตำ สั่งส้มตำ แล้วก็คอหมูย่าง แล้วก็ โอ้ย ไม่มีคอ มีแต่หมูย่าง
อ่านั่นแหละ
เอาแล้วก็อะไรนะ แค่นี้แหละ จิ้มจุ่มก็พอได้จิ้มแล้ว <laughs> โอ้ คอหมูย่าง เก่ง
เออไม่ไม่ชิมเองเหรอคะ
อ่า ชิมเลย
ชิมเลยคอหมูย่างชิมน้ำจิ้มก่อนชิมน้ำจิ้มก่อน อร่อย
นี่ชอบ
อร่อยอร่อยอร่อย
เหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานมันเหมือนใช้น้ำมะขามเปียก
เต้นก็ใช้กันนี้ไปคลุกได้เลย ใช้ช้อนนั้นได้เลย
เหมือนกับใช้น้ำมะขามเปียกที่น้ำมะขามเปียกเป็นมีมีหวานหวานเบาๆอ่ะ
อ่า
อืมอร่อยอร่อยค่ะหมายถึงว่าน้ำจิ้มเนาะ
อ่า
กินกับหมูนะคะ หมูชิ้นบางไปหน่อยเนาะ
เห็นไหม
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
บอกแล้วจิ้มจุ่มรางน้ำ
ไม่ใช่สมราคาคุย
<laughs> เออ
แต่หั่นบางมาก
ป้าแอนคุยเองนะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับเขาคุย
หั่นบางและอร่อยอร่อย
<laughs> โอเค เดี๋ยวรอจิ้มจุ่ม
อร่อยจริงอร่อยจริง
ในจิ้มชุดจิ้มจุ่มก็มีอะไรบ้างเมื่อกี้เราสั่งไป มีกุ้ง
มีกุ้ง อันนี้ปลาไหมคะ
ปลา
แล้วก็หมู
แล้วก็หมู อ๋อ
หมูสองที่
นี่ก็พอได้กินเลย อร่อย อร่อย
เพราะอีกอย่างนึงคือส้มตำยังไม่มา
อันนี้จิ้มจุ่มชุดละร้อยเจ็ดเก้าสิบแปด อันนี้เก้าสิบแปด แต่น้ำจิ้มนี่แซ่บหมานี่ทำให้เขา ทำให้ป้าแอนคออักเสบไปแล้ว มาแล้ว ใส่เลย ใส่มาทุกอย่างแล้วก็อบไป
ทุกอย่าง
อ้าว เพราะว่า ไฟเตา ใส่น้ำมาด้วยมันร่อย
อ่า
ใส่น้ำมันจะมันมันจะหมักมาน้ำมันจะหมักอ่ะ
เข้าใจครับ อันนี้มันไม่เหมือนจิ้มจุ่มแล้วเนี่ยเหมือนสุกี้เลยเพราะถ้าจิ้มจุ่มมันต้องจิ้มแล้วจุ่มไง
ไม่แต่ท่านมันกลัวก็ไม่ทุกไง ใส่ให้หมดเลยทุก
วุ้นเส้นด้วยเหรอ
จ้ะ
แต่กุ้งเขาใส่เนาะ
ผงเหรอก็กลัวท่านมดไง
เอาเหรอเอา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 
เออต้องใส่มดแล้วกลัวท่านมด นี่ส้มตำชิมเลย ส้มตำ
ส้มตำ
เมื่อกี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวยังไม่มา
เออ
ลืมสั่ง อันนี้ส้มตำส้มตำอันนี้ทำตำอะไรนะ
กินกับนี้ไง เดี๋ยวมันจะไม่ ตำ ปูตำปูตำไทยปู
อร่อย
ไม่ร่อยอะไรวะ แต่ทีนี้ต้องต้องต้อง
ไม่ใช่เพราะรสชาติมันหวาน
อ่า
กินหวาน อร่อย
ล้างน้ำล้างน้ำ
พอดี มาแล้วค่ะ
ปูปลาร้า จริงๆกินไม่ค่อยได้หรอกนะ
โอเค
เขาไม่มีปูอ๋อมีจะบอกเขาไม่มีปูหรือเปล่า ปูปลาร้านะ
อร่อยไหม อร่อยเปล่า
ไอต้องชอบ ไอต้องชอบ เดี๋ยวจิ้มเลย
อ่า
โอ้เดือดเลยเดือดเลย
อืม เดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดปัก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 เลย แล้วทีนี้ทำยังไงให้ไฟมันเบาอ่ะ มันเป็น
มันเป็นฐานนะจ๊ะ
ทีนี้ก็ต้องต้มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อจะจะทำไมรู้
มาผสมนี่หน่อยเพราะนี้อันนี้มัน นี่
เป็นพรีเซนเตอร์
อะไรพรีเซนเตอร์อะไร
น้ำดำ พรีเซนเตอร์น้ำดำ
น้ำ ถ่ายได้เหรอลงได้เหรอ
อืม
ได้ใช่ไหม
ได้ไม่ใช่เบียร์ เนี่ยมันจุดค่ายไม่ตรงนี้ต้องการจิ้มนี่ บอกว่าเลย
กุ้งกุ้งเอาหนีบกุ้งไปหนีบกุ้งไป
ในร้านมีเนี่ย
อ๋อ อร่อยที่น้ำจิ้มใช่ไหม
อืม น้ำจิ้มน้ำก็มาเข้ากันลง ร้อย
อืม ต้องเอาน้ำจิ้มใส่ใช่ไหมหรือว่าไงไม่ต้อง ต้องใส่
อะไรก็ได้จิ้มก็ได้ เดี๋ยวลองพูดจิ้มน้ำจิ้มดูอะ
ไม่เป็นไรใส่อย่างนี้เลย
ถ้าเต็งลองพูดจิ้มน้ำจิ้มขังกินกินแบบกินเพียวๆกับน้ำจิ้มแหละ แบบนี้นี่ โอ้ จุ่มในน้ำจิ้มแล้วก็ปึ๊บ
มันจะเปรี้ยวไหม
มันจะแซ่บแซ่บ พอไหม
เอา กุ้งมาสองตัวเลย กุ้งหลุดมาตรงนี้สองตัว เมื่อกี้นึกว่าติดมาตัวเดียว ไม่รู้เหมือนกันนิว กินร้อนไม่ได้
หืม
กินร้อนไม่ได้ ต้องร้อนเย็น
นี่แหละถือว่า ทางโดนทางเพชรโอ้โหตอนเช้าตื่นมา
แสบคอ
กลืนไม่ลงเลย
มันอร่อย
กลืนไม่ลงเลย ตอนนั้นไปไอ้กี่โมงให้ไอ้แป้งไงมันใช่ถึงคอ ที่ก็บอกว่ายอดหนังเขาต้มเนี่ย รู้จักกับวันนั้นเนี่ย
กินอะไรไม่ได้
โอเค ขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวลากันตรงอ่าที่หม้อจิ้มจุ่มนะคะ ไปที่พี่สาวก่อน